ที่ MTM หัวใจหลักของเราคือทำทุกทางให้คุณไม่ถอดใจ ไม่ถอดใจ เพราะเราจะกระตุ้นให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ออกกำลังใจเพื่อค้นพบศักยภาพใหม่ได้ในทุกๆคลาส ไม่ถอดใจ เพราะเราทำให้ผลลัพธ์จับต้องได้ ท่าต้องใช่ น้ำหนักต้องพอดี ความเร็วต้องเหมาะสม พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ และไม่ถอดใจ เพราะคุณจะพบกับเพื่อนร่วมคลาสที่พร้อมปลดล็อก limit ศักยภาพไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณเป็นใคร ที่นี่คือที่ของคุณ MTM ไม่ยอมให้คุณถอดใจ เพราะเราเชื่อว่าทุกเรื่องในชีวิตน็อกด้วยใจ